ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหว้พระธาตุดอยพระฌานนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวแอมเองค่ะ เราก็กำลังเดินขึ้นไปนะคะ ที่วัดพระธาตุนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ นี่ วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ คือหรือเรียกภาษากลางนะคะ ภาษาภาคกลางก็คือ วัดพระธาตุเหาะค่ะ <laughs> วัดพระธาตุดอยพระเหาะประมาณนั้นนะคะ ก็นี่เลย สวยมากๆเลยค่ะ ข้างทางนะคะ ของเราก็จะเป็นแบบพญานาคนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงหางพญานาคแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประตูของเราก็สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของพระเอ่อ พระธาตุดอยพระฌานนะคะ เขาบอกว่าเอ่อที่ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยพระฌานเนี่ย เพราะว่า เอ่อเมื่อครั้งพระพุทธกาลนะคะ มีพระพุทธเจ้าอะค่ะ ได้ฌานเข้ามาอยู่ในในวัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งภาษาเหนือเนี่ย ถ้าเกิดว่าคำว่าฌานนะคะหมายถึงการเหาะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ท่านเหาะมาเหาะมากับอาสนะนะคะ แล้วก็มาลงณที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็เลยชื่อว่าวัดดอยพระฌานค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแม่ย่าสุมาลีนะคะ แม่ย่าสุมาลีค่ะ มีตำนานอีกค่ะ มีตำนานเล่าค่ะว่า เอ่อแม่ย่าสุมาลีเนี่ยทรงเข้าเข้าฝันกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็เมื่อครั้งหนึ่งตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ในขณะที่ท่านกำลังทรงอ่านหนังสืออยู่ในกุฏิอะค่ะ เวลาใกล้เคียงนั้นก็จะมีเอ่อหญิงร่างคนหนึ่งนะคะ เดินทะลุประตูเข้ามา ซึ่ง ท่านเห็นด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าหญิงสตรีนั้นเนี่ยค่ะ มีผมหยิกฟูนะคะ แล้วก็ย้อมสีม่วงนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเข้มปากแดงนะคะ แล้วก็เอ่อมีเหมือนผ้าคลุมอะค่ะ ผ้าคลุมดำคล้ายๆคล้ายๆกับ เอ่อเหมือนแดร็กคูล่าฝรั่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ย่าสุมาลีค่ะ ที่ท่านที่ท่านมาเนี่ยท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านเจ้าอาวาสตอนนั้นเนี่ยไม่ไม่มีปัจจัยที่จะสร้างวัดนะคะ แต่ว่าแม่ย่าสุมาลีบอกว่า ได้ พอหลังจากนั้นก็มี เอ่อพอหลังจากนั้นร่างก็หายไปเสร็จแล้วก็สามารถสร้างวัดแห่งนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามีคนมาบริจาคที่ดินให้วัด นี่นะคะก็เป็นบริเวณรอบๆวัดค่ะ ก็จะเห็นว่า สถาปัตยกรรมของเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆ อันนี้เป็นพระวัชระปาณีโพธิสัตว์นะคะ สวยมากๆ เขาตกแต่งด้วยลายกนกสีทองนะคะ แล้วก็มีต้นโพอยู่ตรงกลาง ซึ่งแบบดูแล้วสวยงามมากเลยค่ะ เรียกว่าโพปักขิยธรรมนะคะ กล้องจะแพนดูเลยค่ะว่าสวยงามมากนะคะ ใบไม้ที่เป็นต้นโพเป็นสีทองทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันเลยค่ะ อันนี้เป็นรอบๆตัวโบสถ์นะคะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าเอ่อปลานะคะ ก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกัน อันนี้น่าจะเป็นปลาสวรรค์เลยนะคะ เพราะว่ามีหางมีเกล็ดที่สวยงามมากๆ แล้วก็เฝ้าอยู่หน้าประตูด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นจุดไฮไลท์ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูป แต่ตอนนี้กำลังมีคนถ่ายอยู่นะคะ นี่นะคะ เป็นลูกแก้วค่ะ ลูกแก้วเนี่ยเขาก็จะมีไว้ เอ่อ เหมือนกับเป็น เป็นเจดีย์กลับหัวประมาณค่ะ และนี่ค่ะที่บอกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ เพราะว่าหน้าโบสถ์หน้าวิหารของเรานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
เอาแค่หน้ามัน
ลองดูเลยค่ะ กล้องแพนเลยค่ะ
หนึ่งสอง
แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยค่ะ ต้องทำเสียงเงียบๆเพราะว่ามีคนอื่นไหว้อยู่นะคะเรามาตีระฆังกันนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยค่ะ มารถติดนะคะ รถติดนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ ก็จริงๆวัดพระธาตุดอยพระฌานก็น่าจะมาตอนช่วงเช้านะคะ น่าจะสวยกว่าเพราะว่าจะมีทะเลหมอกด้วยค่ะ แล้วก็ขนาดเราขึ้นมาตอนตอนนี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ยังอากาศดีมากเลยค่ะ อากาศแบบเย็นๆสบายไม่ไม่ได้ร้อนมากค่ะ ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ